มาถึงอีกหนึ่งปฏิบัติการครับ เมื่อวานนี้ EP 5 แล้วนะครับสำหรับมาเก๊า888
ค่ะ
บุกไปที่โกดังแห่งหนึ่งไปหาทรัพย์สินของคุณเบนซ์ เดม่อนเพิ่มเติม ขณะเดียวกันในช่วงเย็นที่ผ่านมา คุณดิว อริสราครับ ดาราสาวที่ออกมาเปิดโปงถึงขบวนการเว็บพนันออนไลน์ อัดคลิปโพสต์ลงใน Facebook นะครับ พูดถึงปมแผลในใจ ในอดีตที่ถูกคุณเบนซ์ซึ่งเคยเป็นแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายครับ
1 ปีถึงแบบเกือบ2 ปี ซึ่งดิวก็โดนคนชื่อ เบนที่อยู่ในครอบครัวเนี้ยนะคะ ทำลายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ ดิวโดนเอามาม่าแบบ ราดใส่หัว ร้อนๆเลยนะคะแล้วก็แบบ หมดเลยแล้วก็ไม่มีใครห้ามไม่มีใครช่วยดิวเลยสักคน มันก็เป็น สิ่งที่ เหมือนมันพอมันมีชื่อคนคนนี้หรือเรื่องราวของคนคนนี้เข้ามามันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ดิวกลืนมันไปดิวขย้อนมันออกมาแล้วดิวก็เลย โพสต์แบบนั้นลงไปโดยที่
นี่เป็นสิ่งที่คุณดิวตัดสินใจออกมาชี้แจงนะครับ เพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจู่ๆคุณดิวถึงมาโพสต์ข้อความเชื่อมโยงไปถึงตระกูลนั้นที่มีพี่น้อง
ค่ะ
4 คนบอใบไม้ทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888 เนี่ยนะครับ เธอพูดสิ่งที่เธออัดอั้นอยู่ในใจมาหลายปีนะครับ เคยคบหากับคุณเบนซ์ เดม่อนพี่ชายคนโต แล้วก็บอกว่า ช่วงที่คบกันเนี่ยคุณเบนซ์ทำร้ายร่างกายคุณดิว จนเกิดเป็นบาดแผล เมื่อวานนี้เอาภาพแผลในมือถือของตัวเองเนี่ยเปิดให้ดูด้วยนี่จังหวะนี้นะครับ คือคนในครอบครัวเนี่ยก็เห็นก็รับรู้แต่ว่าไม่มีใครยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณดิวเลย จนกลายเป็นบาดแผลในใจ ไม่มีความสุข หวาดกลัว จนถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์นะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ คุณดิวได้ยินข่าวว่า1 ใน 4 บอใบไม้ก็คือคุณบิ๊กจะแต่งงาน คุณดิวบอกว่าทำให้ความทรงจำอันเลวร้ายที่ เธอเจอเนี่ย
ค่ะ
มันหวนกลับมา มันเจ็บปวด ก็เลยตัดสินใจโพสต์ข้อความดังกล่าวครับ
เวลาที่ดิวส่องกระจก และดิวเห็นแผลเป็นที่หน้าดิว ทุกครั้งที่เวลาทาครีมทาหน้าอาบน้ำหรือเห็นแผลตัวเองดิวบางครั้ง มันก็ตีกลับขึ้นมาทำให้เรามีปมนี้ในใจมาโดยตลอด มันก็เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมดิวถึงออกมาทำดิวไม่ได้อยากให้ใครตีความไปต่างๆนานาเพราะวันนี้ทุกคนรู้ความจริงจากปากดิวหมดแล้ว และ
เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เธอออกมาเปิดใจ มันยังมีบาดแผลทั้งภายในใจและบาดแผลภายนอกคือแผลเป็นมันก็ยังอยู่เลยนะคะ
ครับ
อีกเรื่องที่คุณดิวต้องเคลียร์คือประเด็นเรื่องของสามีคุณเซบาสเตียนลีหรือที่เธอเรียกว่าเซฟเนี่ยนะคะถูกกล่าวหาต่างๆนานาอยู่ในโลกออนไลน์สงสัยว่าทำธุรกิจอะไรทำไมมีรถตำรวจนำเธอก็ชี้แจงว่าสามีเป็นคนดีเป็นชาวต่างชาติที่ทำธุรกิจถูกกฎหมายครั้งที่มาพักโรงแรมที่เมืองไทยก็มีแพ็กเกจดังกล่าวก็คือมีแพ็กเกจที่มีรถนำขบวนให้ด้วยเธอบอกเธอมีหลักฐานอะไรต่างๆหมดนะคะและก็ยืนยันไม่ใช่มาเฟียตามที่ถูกกล่าวหานะคะนอกจากนี้ยังมีแชทบุคคลปริศนาทักไลน์มาพูดคุยกับคุณดิวอริสรานะคะซึ่งก็คาดว่าเป็นตัวแทนของเบนซ์เดม่อนนี่แหละถามในทำนองว่าต้องทำยังไงเรื่องนี้ถึงจะจบหรือว่าจะต้องให้มาขอโทษไหมนะคะคุณดิวเองก็ตอบกลับไปว่าดิวก็มีแผลในใจ และก็พูดในลักษณะว่าเทาขนาดนี้ทำไมถึงกล้าอวดพี่คิดว่าดิวทำแค่เพราะอารมณ์เหรอแชทจริงๆคือยาวกว่านี้หลักๆเนี่ยก็เหมือนกับอีกฝ่ายเนี่ยน่าจะถูกให้มาเป็นตัวกลางในการพยายามจะไกล่เกลี่ยนะคะแต่สุดท้ายก็คงจบลงไม่ได้เพราะคุณดิวเธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำด้วยอารมณ์แล้วล่ะแต่เธอก็อยากทำเพื่อความถูกต้องด้วยอีกคนที่เป็นกระแสแรงมากๆเมื่อวานนี้หลังคุณดิวเปิดใจไปไม่นานปรากฏว่าคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรซึ่งเป็นอดีตแฟนหนุ่มของคุณดิวอริสราณขณะนี้ความสัมพันธ์ก็เป็นพี่น้องที่นับถือกันนะคะคุณไผ่ลิกออกมาโพสต์ภาพคุณดิวภาพนี้ซึ่งจริงๆเป็นภาพเดียวกันกับที่คุณดิวโชว์ระหว่างที่มีการอัดคลิปชี้แจงจะเห็นใบหน้าคุณดิวมี
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ
เลือดอาบเลยมีร่องรอยบาดแผลและคุณไผ่ลิกบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งถูกกระทำขนาดนี้เนี่ยจะให้อยู่เฉยคงไม่ได้นะคะ
อืม ครับ
ในฐานะที่เป็นพี่ชายเองก็คงจะต้องออกมาปกป้องน้องด้วยเหมือนกันแล้วก็ลักษณะเหมือนถามความเห็นจากสังคมนะคะ
อืม ใช่จนล่าสุดเนี่ยคุณไผ่ลิกก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับพูดถึงขั้นว่าเขามีวิธีของเขาในการช่วยคุณดิวมีการปรึกษาคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนักที่สุดก็คืออาจจะร้องเรียนไปถึงบิ๊กป้อมนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณไผ่ลิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สอดคล้องกับสิ่งที่คุณไผ่บอกไว้มีตำรวจนอกเครื่องแบบใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไปเยือนถึงร้านทำเล็บของคุณดิวนะครับในพื้นที่ของสน.ทองหล่อเนี่ยนะครับ ทีมข่าวของเราครับได้ภาพนี้มาคุณผู้ชมเป็นภาพวงจรปิดร้านทำเล็บของคุณดิวนะครับในซอยทองหล่อเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 16 นาทีของ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ2 วันก่อนเลยมีผู้ชาย2คนขี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าร้าน ลงมาทำท่าทำทางเหมือนบันทึกพิกัดของร้านแล้วก็เดินสำรวจถ่ายภาพส่งให้ใครบางคนดูหลังจากนั้นคนในร้านครับเห็นความไม่ชอบมาพากลก็เลยรีบแจ้งไปยังเพื่อนของคุณดิวที่เป็นหุ้นส่วน ก่อนที่เพื่อนของคุณดิวจะส่งข้อความไปบอกคุณดิวที่อยู่ไต้หวัน
ค่ะ
ทำให้คุณดิวเนี่ยต้องออกมาร้องขอความคุ้มครองไปยังตำรวจนะฮะ
ค่ะ
และยังไม่ทันทีที่ตำรวจจะมาถึงปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะครับ มาอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมนี่มากัน2นายครับแล้วก็เข้ามาในร้านทำเล็บของคุณดิวนะครับโดยทั้ง2นายเนี่ยแจ้งบอกว่ามาติดตามคนร้ายในคดีลักทรัพย์ที่เป็นต่างด้าว
อืม
แต่คนในร้านเนี่ยไหวพริบดีถามหาบัตรประจำตัวของตำรวจก็มีการโชว์บัตรและพบว่าเป็นฝ่ายสืบสวนของสน.ในพื้นที่นี่ภาพโชว์บัตรแบบนี้ทำให้ตัวของคุณดิวเองก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านก็เปิดมานานแล้วนะที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีตำรวจมาที่ร้านแต่พอมีเรื่องแฉพนันออนไลน์กลับมีตำรวจมาเยี่ยมเยียน
ค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เธอออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเว็บมาเก๊า888หรือไม่
ค่ะมันเลยเรียกว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายจริงๆแล้วนะทีนี้เนี่ยตอนนี้ระบุไปว่าเป็นสืบสน.ทองหล่อเนี่ยนะคะท่านผู้กำกับการสน.ทองหล่อต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะท่านก็ชี้แจงกับทีมข่าวว่าเรียกเจ้าหน้าที่ทั้งสองมาสอบถามแล้วนะคะทราบว่าตำรวจทั้งสองนายกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จุดร้านดังกล่าวเนี่ยก็คือเป็นการไปปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่ปกติตรวจตราทั่วไปไม่ทราบมาก่อนว่าร้านทำเล็บร้านนี้เป็นของคุณดิวอริสราด้วยซ้ำ
ครับ
ส่วนกรณีที่ว่าร้านนี้เปิดมานานแล้วไม่เคยมีตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยผู้กำกับก็ชี้แจงนะคะว่าจริงๆตำรวจเองเขาจะมีแผนในการเข้าไปตรวจตราอยู่แล้วนะคะคือไม่สามารถจะคาดเดาล่วงหน้าได้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์อันนี้ที่ตำรวจชี้แจงว่าวันนี้เขาจะไปที่ร้านไหน
ครับ ใช่ครับอีกมุมหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับคุณดิวนะฮะมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางผบ.ตร.นะครับสั่งการให้ตำรวจไซเบอร์ขยายผลนะครับไปจับกุมเครือข่ายพนันมาเก๊า888สั่งให้ตำรวจบินเลยครับบินไปหาคุณดิวถึงไต้หวันนะครับเพื่อที่จะไปขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งการสอบปากคำคุณดิวในครั้งนี้ย้ำนะครับไม่ใช่ในฐานะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ต้องหาหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์มาเก๊า888 แต่จะไปสอบในฐานะพยานเพื่อขอข้อมูลเท่านั้นซึ่งมีรายงานนะครับว่า
ค่ะ อืม
นายนพมนัสหรือว่าไมค์คนที่ดูแลการเงินให้กับ4บอใบไม้ตระกูลดังกล่าว เห็นบอกว่าประสานให้ทนายความส่วนตัวเข้าพบตำรวจในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้แล้วด้วยนะฮะ
ค่ะเอาส่วนประเด็นที่วันนี้จับตากันนะคะตกลงเบนซ์เดม่อนหรือทนายจะมีการมาพบเจ้าหน้าที่ไหมนะคะเพราะว่ามีรายงานว่าประสานจะมาคุยแนวทางการมอบตัวช่วงบ่ายวันนี้ทางตำรวจไซเบอร์บอกกับทีมข่าวณตอนนี้นะคุณผู้ชม ยังไม่ยืนยันนะคะว่าทั้งทนายและเบนซ์เดม่อนเนี่ยจะเดินทางมาหรือเปล่าแต่ถ้าหากเจ้าตัวเข้าไทยมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะต้องมีการจับกุมตามหมายจับทันทีนี่คือในส่วนของเบนซ์เดม่อนก่อน
ครับ
ส่วนช่วงเช้ามีเจ้าหน้าที่ปปง.ค่ะประชุมร่วมกับตำรวจไซเบอร์เกี่ยวกับมาตรการการยึดทรัพย์ในคดีมาเก๊า888ด้วยนะคะ
ต้องบอกนะครับว่าปฏิบัติการมาเก๊า888ในครั้งนี้หลายคนบอกว่าโอ้โห ถ้าคุณดิวไม่โพสต์นี่ไม่รู้เลยนะ
ค่ะ
ล่าสุดคุณชูวิทย์ครับคุณชูวิทย์ออกมาโพสต์ Facebook เขาบอกว่ามาเก๊า888 ตายเพราะนารีพิฆาตไม่ใช่ตำรวจ
เออ ค่ะ
ก็น่าจะหมายถึงคุณดิวอะนะ
คุณดิว
พร้อมบอกด้วยนะครับว่าเว็บพนันออนไลน์เฟื่องฟูมีสารพัดเว็บแค่เปิดดูในเน็ตก็เจอหากตำรวจจะจัดการมันง่ายมากซึ่งจริงๆแล้ว มาเก๊า888 เป็นแค่ไซส์ S เท่านั้น
ค่ะ
ไซส์ S คืออะไรขบวนการเล็กเท่านั้นนะในมุมของคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์บอกว่ายังมีรายอื่นที่ใหญ่กว่านี้อีกเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โห
แล้วสิ่งที่คุณชูวิทย์ฝากคือฝากไปถึงผบ.ตร.เลยแหละบอกว่าเอาตรงๆเลยคุณชูวิทย์เมื่อวานให้อักษรย่อมาพอสมควรว่ามีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องระดับนายพลด้วยซ้ำและตำรวจที่ว่านี้เนี่ยเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ยิ่งกว่า4
ครับ ครับ
บ.ซะอีกนะคะคุณชูวิทย์ฝากผบ.ตร.ให้ไล่ออกนี่ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วก็ในส่วนของอักษรย่อต่างๆตอนนี้มีการคาดเดากันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะวงในอย่างนักข่าวสายตำรวจ
ครับ
ยังอาจจะคาดการพอสรุปได้ว่าคาดว่าหมายถึงใครนะคะเดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีการขยายผลต่อไปอย่างไรนะคะ
ครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้